สวัสดีครับ แฟนหมอลองหมอลำนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอาพี่น้องทุกทุกท่าน มื้อนี้ครับสำหรับวันใหม่ของวันอังคารนะครับผมของวันอังคาร มาให้อาหารปลาแทนคุณพ่อเพิ่นนะครับผม คิดฮอดความเก่าความหลังพี่น้องเอ้ยสมัยไปร้องไปล่ำนะครับผมออกพรรษาลาพระเจ้าจังพบกับผลงานใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เออ แม่แม่ หลายๆทางนะครับผมทางอุบล ทางอำนาจเจริญ ทางยโสทางศรีสะเกษทางอุดรทางหนองคายทางหนองบัวลำพูทางชัยภูมิ ทางสุรินทร์ทางโคราชนะครับผมหลายๆที่ เบิ้งพี่น้องปลามันก็ล่ออาหารนะครับผมปลา อันนี้ปลา ปลาบ่ได้ซื้อมาพี่น้องปลาเอามาตั้งแต่ หน้านะครับผม มันเป็นปลาขอนตะกี้นะครับผมปลาขอนอยู่ในไหหน้า แล้วเอาแม่เรามาลงบานนี้มันเลย มันแพนตัวบานพี่น้อง มึงดูครับเออขักก็ บึงแก่นนครพุ่นละพี่น้อง <laughs> มันเห็นว่าท่านตัวใหญ่นะครับผมแต่ว่าหลายรุ่นครับอยู่ในนี่หลายรุ่นพี่น้อง นี่แล้ว เอออยากบรรยายเป็นกอลองกอล่ำพี่น้องฟังได้ความคิดฮอดนี่ก็ได้ เวลาการมันกับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม เอ่อฤดูการผ่านพ้น ข้ามล่วงมาหลายปี คุณความดีของแฟนฟังยังลังไหลมาหุ้มทอน มาเด้อไผสิจ้างหมอลำ <laughs> ออกพรรษาลาพระเจ้าเราไม่จ้างนะครับผม ขอฝากเป็นก่อนนะครับผมขอฝากก่อนว่อนเว้ากราบขอบคุณพี่น้องเฮายังเหนียวแน่นบ่แปรเปลี่ยน กราบขอบคุณพี่น้องเฮา ยังเหนียวแน่นบ่แปรเปลี่ยนนับจากวันมาเป็นเดือน นับจากวันมาเป็นเดือนเดือนเป็นปีล่วงพ้นคนกะเฒ่าแก่ชรา เฒ่าเบิดทุกคนพี่น้องบ่มีผู้บ่เฒ่าเนาะครับผม ไผบ่ทันได้ผ่านความเฒ่า เออเอากาลเวลาเป็นสิ่ง ทดสอบเนาะครับ เฒ่าเบิด <laughs> เวลาการล่วงพ้นคนกะเฒ่าแก่ชรา แม้แต่ฝนและฟ้าฤดูเปลี่ยนตามสมัย แต่สิ่งที่บ่เคยเปลี่ยนพี่น้องฮู้บ่ว่ามันหยังอืม พี่น้องสิรู้จักดีเนาะครับผม แต่น้ำใจพ่อแม่เฮาผ่านมาบ่เคยแลง เคยแสดงไปหลายบ้านแถบเต่าทั่วแดนอีสานนำผลงานมาให้เบิ่ง น้ำใจใส่เลืองเลืองที่พี่น้องมอบให้ยังจำได้แม่นบ่ลืม พ่อแม่เอ้ย นี่เนาะครับ อ่ะติดต่อให้ไม่ให้ฟังไม่นะครับผมทบทวนก่อนไหมพี่น้อง ฤดูกาลผ่านพ้นข้ามล่วงมาหลายปี คุณความดีของแฟนฟังยังหลั่งไหลมาหุ้มทอน ขอฝากก่อนวอนเว้ากราบขอบคุณพี่น้องเฮา ยังเหนียวแน่นบ่แปรเปลี่ยนนับจากวันมาเป็นเดือนเดือนเป็นปีล่วงพ้นคนกะเฒ่าแก่ชรา แม้แต่ฝนและฟ้าฤดูเปลี่ยนตามสมัยแต่น้ำใจพ่อแม่เฮาผ่านมาบ่เคยแล้ง เคยแสดงไปหลายบ้านแทบเท่าทั่วแดนอีสานนำผลงานมาให้เบิ่งน้ำใจใส่เลืองเลืองที่พี่น้องมอบให้ยังจำได้แม่นบ่ลืม พ่อแม่เอ้ย นี่แหละเนาะครับกราบขอบพระคุณเด้อพี่น้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเอ่อน้องชายน้องสาว เอ่อทุกทุกท่านนะครับผมเอ่อทั่วประเทศไทยนี่แหละที่เป็นแฟนคลับหมอร้องหมอลำเนาะครับผมจังได้ก็ให้สุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์ร่ำร่ำรวยๆการดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับผมตลอดทั้งตัวของกับผมเองหมอลำก็คือกัน เอ่อให้ร่ำร่ำรวยๆนำกันไปเนาะพี่น้องเนาะจังได้ก็ฝากเอ่อรัตนศิลป์อินตาไทยราชพร้อมทั้งช่อง YouTube ของผมเองหนึ่งสุรชาตินะครับผมไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจพี่น้อง แล้วก็บ้านรัตนศิลป์น้องเกียบเอ่อธิติมานะครับผมโอ้ยนั่นปลาบืนเหรอพี่น้องเบิ่งดูนั่นปลาบืนน้องบีมน้องบีมเห็นไหมนี่ ปลาบืนอุ้ยเราสิให้ตัวนี้พี่น้องนี่แล้ว เออเจ็ดหนึ่งคักๆพี่น้องเอ้ย โอ้ เจ็ดหนึ่งบ่อยู่แน่นอนพี่น้อง เนี่ยเราบืนมาเนี่ยโอ้ยเราให้โศก ขันเสียวลงนี่กระย่านมันกินกันพี่น้องปลาคอกับปลา เอ่อนิ่นนะครับผมปลาคอเนี่ยมันกินปลาน้ำกันนะครับ โอ้โศกไงโศกไงเอ่อขอบคุณทุกแรงใจเด้อพี่น้องเอ่อจังได้กติดตามหมอหลองหมอลำรัตนศิลป์อินตาเทราชด้วยนะครับผมสวัสดีครับ